สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสไหวพารวยครับ ตามแนวทางของพ่อโง้นเซียนใบ้ครับ FC ครับมื้อนี้มาเห็น มือสุดท้ายพอดีเลยครับ ตั้งแต่แรกๆก็มาตามบ่เห็นเพิ่นนะครับเนาะ บ่ว่าติดต่อกันบ่ได้ครับ FC ผม เห็นเพิ่นคอยได้ลงคลิป ครับเพราะว่าเป็นเลขฝันเลข ภูมิผีนาเพิ่นบอกเลยครับเด้อพุ่นนะครับที่ผมอยู่หน้าหลังบ้านเพิ่นปุโพ้นบักใหญ่ๆพุ่นละเพิ่นว่า เนาะครับเนาะเป็นภูมิผีนาบอก เป็นเลขฝันครับที่ผม หรือบางที่ก็คันเพิ่นมีโอกาสมีคนชวนเพิ่นไปนั่งเอาเพิ่นก็ไปนำเขาเนาะครับเนาะแต่ว่าการไปนั่งเอาเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งเอาแล้วก็ได้เลขนำเขามาแต่ว่างวดนี้คือสิเป็นเลขฝันล้วนๆครับ FC ครับผม ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของ พ่อโง้นเซียนใบ้ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ผมขอย้ำเป็นเลขฝันล้วนๆนะครับเด้อ งวดที่ผ่านมาของบ่โง้น ได้โค้งสุดท้ายบ่หูบ่ครับ FC ครับเพราะว่าบางครั้งนี่เฮาก็มาเอาคลิปเดียวโค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามมื้อนี้ คลิปแรกโค้งสุดท้ายมือเดียวกันครับ FC ครับ เพราะว่า เป็นมือเลขออกพอดีครับเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ลงให้ FC เอาไปพิจารณาเบิ่งครับมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ พอดีจอดรถปุ๊บกำลังสิจับจักรยานออกไปครับ หมุนจักรยานกลับปั๊บทันทีเลยครับ โอ้ แห่งเกือบบ่ทันนะครับเนาะมาซากว่านี้อีกบ่เกิน นาทีหนึ่งบ่เห็นกันเลยล่ะครับพ่อโง้นนี่ครับนะ ปูสาดไว้ถ่าครับอยู่ซี่ครับผม ไปฟังพ่อโง้นเพิ่นสิเว้าสู่เพิ่นสิ ออกลีลาท่าทางให้เบิ่ง FC กับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ FC ครับผม
เก่าด้วยพี่น้องเด้อ เป็นว่ามันบ่เกิดพี่น้องเนาะ วันที่ผ่านมา09 06 09พี่น้องเนาะที่ผ่านมาให้ไว้
06 09แม่นบ่
เอา903นี่
โอ้ลืมเกือบ
เดียวตัวสามตัว
แม่นแม่นแม่นลืม
เอาเราติดตามกันพี่น้องเนาะสำหรับพ่อโง้น เพิ่นจะเขียนให้ตัวใด นี่จะมาให้ตัวใดพี่น้องรอติดตามเลย
เป็นเลขฝันล้วนๆครับ FC ครับผมฮะ โอ้ปูโอ้ เป็นเลขปูท่านไปนั่งเอาน้ำปู
โอ้
พุ่มปู
โอ้
พุ่มปูมาบอก
ปู มีหนวดยาวบ่
มีหนวดมีเข้าความ
โอ้โห โอ้
โอ้อยู่ไกลๆคุณว่าสั้นว่า
โอ้โห เขียนก่อน
โอ้เขียนวันที่ก่อนให้เพิ่นว่าสั้นว่าครับ FC ครับผมเอา
มาหาหลายเที่ยแล้วบ่พ้อจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
ครับ
มื้อนี้โค้งสุดท้ายพอดีเลย
มาเอาโค้งสุดท้ายพอดีเลย อ้าว บ่ลีลาครับ จัดเลย
จัดเลย
โอ้ เอา
ตีตารางเลยบ่
ครับ ตีตารางไว้เลยบาดนี้
งวดที่ผ่านมา 0906 เด้อพี่น้องเด้อ
เออ เข้าตรงๆ บ่มีคนมัก
อืม
กลับให้พร้อมเด้อครับ สำหรับพ่อโง้นนี่เนาะครับเนาะ สามตัวก่อนมาสั่นครับ เอฟซีครับผม นี่
อ่ะ เอาเลย เขียนเลยพ่อ ยังไม่เป็นไร
เออ
เขียนเลย เขียนเลย
เอา เขียนสามตัวเลยครับ เอฟซีครับผม เออ 60 นาน
มาอีกแล้วบ่
เออ 552 โอ้ โอ้ โอ้
อืม
เออ สองตัวบัดนี้ครับ เอฟซีครับผม 98 89 48 84 เออ
โอ้
เออ สำหรับสองตัวล่างกลับเอาเลยให้เรียบร้อยครับ เอฟซีครับผม 50
โอ้โธ่ ไม่ยังอะ
โอ้ตัว
ไม่ยังอะ ตัวสุดท้าย
ตัวนี้แหละครับ ก็หมู่เพิ่นว่า
นี่
เออ ตัววงกลมนี่แหละ ตัว
โอ้
หัวใหญ่ๆ โอ้
นี่
โอ้ ตัวหัวใหญ่ๆ อยู่ซั่นว่า โคโล หยิบบัตรหยิบเม่นอยู่
<laughs>
เอา
โอ้ วงกลมเลย
เออ วงกลมเลย ตัวนี้แหละคักกว่าหมู่ครับ เอฟซีครับผม เออ นี่ เอ๊ะ ตัวนี้ เออ โอ้ 50 บน ครับ 50 บนครับ เอฟซีครับผม บ่แม่นล่างเด้อ 50 นี่ โอ้ 52 50 60 อันนี้นอนฝันอยู่บ้าน โอ้ เออ เนาะ เออ เนาะ อันหนึ่งคือฝันอยู่บ้าน อันหนึ่ง ฮะ
นี่ล่ะ 392
โอ้ เลขรถ เออ 392 เพิ่น เลขรถเพิ่น 293 เออ นี่เลขสามล้อนี่
เออ
เออ เออ
โอ้
เออ โอ้ 392 เลขสามล้อเพิ่นว่าซั่น เออ เออ เออ
นี่ไง
392 งวดที่ผ่านมา
เออ
โอ้ โอ้ยบ่ได้เลยว่าสั่นโอ้ยปวดหัวสั่นครับ เสียดายแห้งว่าสั่นครับอยู่ที่ผม เลขได้คักๆ392เอา 06อัน โอ้ขั้นเดียวพุ่น06งวดที่แล้ว ป๊าดโทษครับ FC ครับผม
อืม
โอ้ อันนี้ลายมือของพ่อโง้นเองเด้อครับเด้อ FC ครับผม
อืม
เป็นจังไดชัดบ่ครับ เอา โอ้ งวดนี้มีตัวเก่าอีกคือ960กับ552ส่วน2ตัว9889 4884เลขตัวเน้นๆคือ50บนครับ FC ครับผม โอ้ครับผมเอา สื่อสารรู้เรื่อง อยู่บน ตึงหัวพระครับ FC ผม
โอ้
เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ ฤาษีข้างเข้า นะครับเนาะฤาษีเพิ่นเป็นข้างเป็นเข้าเพิ่นออกมาเพิ่นเฮ็ดท่าทางให้เบิ่งครับพี่ผม
เออ
เฮาต้อง เบิ่งเพิ่น เฮ็ดให้พร้อมนะครับเด้อว่าเพิ่นได้มาจังได
อืม
ตัวนี้ โอ้ เสียดายแฮงงวดที่แล้วครับอยู่ซี่ครับเพิ่นบ่ได้
อืม
เพิ่นได้อันเลข9อัน06เพิ่นกับอัน392เพิ่นน่ะนะ เพิ่นว่า ขี่สำล้อไปเอาคักๆก็ยังบ่ได้อยู่ ความหมายเพิ่นเนาะครับคือว่าเลขอยู่สำล้อก็บ่ฮู้จัก <laughs> เพราะว่าเพิ่นบิดสำล้อเพิ่นไป เอา ครับ FC ผมแคปหน้าจอไว้ไปขยายเบิ่งถึงตัวหนังสือบ่ชัดเจนแต่ว่าก็ ชัดอยู่หรอกครับชัดอยู่นะครับเนาะ50นี่บนนะครับเด้อ
อืม
50 60นะครับเนาะ950 960ครับ FC ผมเป็นบน
อืม วงกลมให้ตัวเดียวคือ50พี่น้อง
ครับผม
เห็นบ่ สามตัวก็มี960 552
โอ้ ไม่ยังนอกบัตรเนาะ บอกกันได้อีกเนาะบัตรนี่ครับ FC ครับผม
อืม อ่า
โอ้เลขรถเพิ่นเลขเพิ่นขี่สามล้อไปเอาเมื่อกี้งวดที่แล้ว โค้งสุดท้ายครับพี่ผมเอาชัดเจนเนาะครับเนาะสุขมานำรถเป็นสิทธิครับผม
อืม